สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่บ้านเสือหาญอีสานใต้นะครับเนาะเป็นเช้าวันที่สิบเก้าเดือนพฤษภาคมนะครับ ครบหนึ่งเดือนของหลานชายคิรินนะครับ หลานชายนะครับ หลานชายของคุณปู่เสือหาญนะครับเสือหาญเป็นปู่แล้วนะครับ เพื่อนๆวันนี้ก็จะไปตัดผมไปให้หลานสักหน่อยเก็บเป็นพิธีเนาะตัดผมไปนะครับเนาะที่ลาดบ้านหลานนะครับ ไม่รู้จะถึงกี่โมงไปดูกัน ว่าจะไกลขนาดไหน โอ้โหอยู่แค่นี้เองครับ <laughs> นี่ อยู่ติดกันเลยนะครับจะไปดูหลานข้างในไม่รู้ว่าตื่นหรือยังโอเคจะไปดู นี่คุณย่านำทางเลย นะครับ นี่หนึ่งหลานชายครบหนึ่งเดือนแล้ว เดี๋ยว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 
เอาโชว์โชว์ซิโชว์โชว์กัน
อ้าวนี่ครับหลานชาย คิรินนะครับครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับครบหนึ่งเดือนแล้ววันนี้จะตัดผมไปเนาะลูกเนาะ เลี้ยงง่ายๆโตไวๆนะลูกนะโตขึ้นมาก็เป็นคนดีของสังคมนะลูกนะ หลานชายปู่ คุณย่ามาหาหลานแล้ว ครบหนึ่งเดือนแล้วครับ วันที่สิบเก้าพฤษภาคมหนึ่งเดือนเต็มเลยนะครับเนาะ อืม อืมอืมหนูก็มองหน้าย่าอยู่ทำหน้า มองมองมอง มอง ตัดผมไปเนาะลูกเนาะ โตขึ้นเป็นเด็กดีนะลูกนะเลี้ยงง่ายๆโตไวๆนะลูกนะ อ้วมือสั่น เป็นเด็กดีของสังคมนะลูกนะ อืมไม่เป็นเด็กดื้อเว้ยเป็นเด็กดีของพ่อของแม่ของปู่ของย่าของตาของยายนะลูกนะ เนาะเลี้ยงง่ายๆนะครับ อืม โตไวๆเลี้ยงง่ายๆนะลูกนะ เรียนเก่งๆเด้อ เวี่ยงอื
ครับผม
ม เยี่ยมมากเลย
ครับ
เยี่ยมมากเลย นะ เอ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลย
คำมาคูณเด้อบักหลา อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้อลูกเด้อ
ไม่เจ็บไม่ไข้เนาะโตไวๆเลี้ยงง่ายๆนะลูกเนาะ
แข็งแรงแข็งแรงนะลูกเด้
อืม
อ
แข็งแรงแข็งแรง นะนะลูกนะ
โอเค อืม
นี่แหละครับหลานชายหลานชายคนแรกครับหลานชาย
เออเดี๋ยวพ่อพ่อมันสั่น
ครอบครัวพวงจันทร์นะครับ ครอบครัวพวงจันทร์นี่แหละพวงจันทร์พวงแรก
พวงแรก พวงใหญ่ๆเอาพวงใหญ่ๆเอาพวง
<laughs> หลานชายคิริน วันนี้ก็ตัดผมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ โตขึ้นก็เป็นเด็กดีนะลูกนะ เป็นเด็กดีของพ่อของแม่ของปู่ของย่าของตาของยายนะลูกนะ อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อเลี้ยงง่ายๆโตไวๆนะลูกนะโอ้สนใจกล้องจังเลยนี่มองจังเลยมองกล้องปู่จังเลย อืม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  จ๊ะเอ๋ เอ นี่แหละครับเป็นพิธีเนาะพิธี หนึ่งเดือนเต็มตัดผมไฟนะครับตัดผมไฟตัดเป็นพิธีก่อนนะครับ น่ะน่ะ หนึ่งเดือนนี่จะแข็งแรงดีแท้เนี่ย เดี๋ยวมามองกล้องมองกล้อง ไหวหาวอีกแล้วเออ เล่นแล้วเล่นแล้วแค่นี้รู้จักเล่นแล้
เล่นกับใคร
วหิวก็ยามองมองหน้ายา
เล่นกับ
มองหน้าย่าแล้ว
จะไปไหน
โอเคคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับตัดผมไฟน้องคิรินนะครับหลานชายเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับช่องเสือหาญอีสานใต้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับคิรินบ๊ายบายคิรินบ๊ายบายครับ คิรินบ๊ายบายครับ